คืนที่ สองร้อยสามสิบ คืนที่บ้าคลั่ง ตลาดกลางคืนของไวท์ริเวอร์ซิตี้ได้รับการจัดให้ผู้เล่นสามารถทำธุรกิจระหว่างกันได้ เนื่องจากการโฆษณาอย่างไม่หยุดหย่อนของ Dark Star ตลาดวันนี้จึงคึกคัก guild หลายแห่งได้รวบรวม High Stone และเหรียญจำนวนมาก เพื่อซื้อ Advanced ก้อนหลับมีดจาก Dark Star ผู้เล่นยุ่งอยู่กับการตั้งแผงขายทั่วจัตุรัสที่ตลาดจะเกิดขึ้น เนื่องจากต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการประมวลผลที่สูงชันเพื่อใช้บริการของ Auction House ผู้เล่นหลายคนได้เลือกที่จะขายของที่สะสมไว้วันนี้แทน ขณะเดียวกัน ในจำนวนแผงขายมากมายที่ตั้งในจัตุรัสนี้ แผงที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดเป็นของ Dark Star เนื่องจากมีผู้เล่นหลายร้อยคนเข้าแถวอยู่ต่อหน้าแผงของ Dark Star ในขณะนี้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ หัวใจของโลนไทแรนเต็มไปด้วยความสุข เมื่อถึงพรุ่งนี้ Dark Star จะกลายเป็น guild ที่ร่ำรวยที่สุดใน White River City และในไม่ช้า พวกเขาจะเหนือกว่า Star Streak Trading Firm ด้วยซ้ำ พวกเขาจะกลายเป็นผู้ครอบครองเส้นชีวิตทางเศรษฐกิจของ White River City ในเวลานั้น แม้แต่อูโรโบรอสก็จะไม่ใช่คู่แข่งของ Dark Star ครึ่งชั่วโมงหลังจากตลาดเริ่ม สิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้ guild มากมายคิดช้าลง และแม้แต่โลนไทแรนก็งงงันอย่างสิ้นเชิง ใครสักคนบอกฉันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โลนไทแรนตะโกน ชี้ไปยังจัตุรัสที่ว่างเปล่า boss ผมไปสอบถามเมื่อกี้ และพบว่า Star Street Trading Firm ได้ลดราคาสินค้าของพวกเขาเช่นกัน นอกจากมีราคาเดียวกับเราแล้ว พวกเขายังปล่อยผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย ผมได้ยินว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็น Basic Mana Armor Kit ที่ทำโดย BlackFlame ตราบใดที่ผูก Armor Kit นี้กับอุปกรณ์ของพวกเขา พวกเขาจะได้รับการปรับปรุงที่ยิ่งใหญ่ต่อ Attribute และการป้องกัน หากผู้เล่นผูก สาม ชิ้นกับอุปกรณ์ของพวกเขา มันจะเท่ากับมีเกราะอก Mysterious Iron อันดับ top tier เพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม Star Streak ได้จำกัดการขาย Armor Kit เป็น ห้าสิบ อันต่อวัน ดังนั้นทุกคนจึงไปเข้าแถวสำหรับไอเทมแทน BlackFlame นั่นไม่ใช่ Chief Forger ของ Star Moon Kingdom หรือ ทำไมเขาถึงทำงานกับ Star Streak Trading Firm คิ้วของโลนไทแรนขมวด เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับ BlackFlame ด้วย อย่างไรก็ตาม ชายคนนั้นลึกลับเกินไป ดังนั้นไม่มีใครมีความคิดที่ชัดเจนว่าพลังใหญ่ยืนอยู่เบื้องหลังเขา สาธารณชนรู้เพียงว่ามีพลังใหญ่ที่ซ่อนลึกสนับสนุน BlackFlame แล้วไงถ้าเขาเป็น Chief Forger โลนไทแรนเยาะเย้ย เนื่องจาก BlackFlame สามารถสร้างไอเทมที่ดีเช่นนี้ เราแค่ต้องทำมันเช่นกัน สืบสวน Basic Mana Armor Kit ทันที ค้นหาว่าเราจะได้ Forging Design ได้ที่ไหน ฉันอยากขอบคุณ BlackFlame จริง ๆ ที่ให้โอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นี้กับเรา boss เจ๋งที่สุด ผมจะสืบสวนทันที ขณะเดียวกันที่ Star Streak Trading Firm มีทะเลคนเข้าแถวออกนอกอาคารแล้ว ขาย High Stone หนึ่ง stack ในราคาต่ำ มาที่นี่ถ้าสนใจ ขวานบรอนซ์เลเวล สิบ ราคา สามสิบ เหรียญเงิน ซื้อเหรียญเงินในราคาสูง รับเท่าที่มี โดยไม่รู้ตัว ตลาดได้ก่อตัวขึ้นนอก StarStreak Trading Firm แม้ว่าผู้เล่นจะไม่สามารถตั้งแผงขายที่นั่นได้ แต่พวกเขายังสามารถทำการซื้อขายแบบเผชิญหน้าได้ แม้จะยุ่งยาก แต่พวกเขาไม่สนใจเรื่องเล็กๆ เช่นนี้ ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขากำลังพยายามหาเงินให้ได้มากที่สุด เมื่อ StarStreak Trading Firm เริ่มขาย Basic Mana Armor Kit อีกครั้ง พวกเขาจะซื้อให้ได้มากที่สุด ขณะที่ทุกคนยืนเข้าแถวออกนอกอาคาร หลายคนได้เริ่มสนทนากัน พวกเขาเริ่มโอ้อวดเรื่องผลของ Basic Mana Armor Kit สิ่งที่ปาร์ตี้หมาป่าสามหัวประสบความสำเร็จโดยเฉพาะ ได้กลายเป็นความอิจฉาของปาร์ตี้อิสระหลาย ๆ ปาร์ตี้ ขณะเดียวกัน ยิ่งข่าวนี้แพร่กระจายมากขึ้น มันก็ถูกเป่าให้เกินจริงมากขึ้น ปัจจุบัน ข่าวลือกล่าวว่าหมาป่าสามหัว เดิมไม่สามารถเคลียร์แม้แต่ normal mode party ได้ อย่างไรก็ตาม หลังจาก เอ็ม ที และ Healer ของพวกเขา แต่ละคนผูก Basic Mana Armor Kit สาม อันกับอุปกรณ์ของพวกเขา ปาร์ตี้ทันทีประสบความสำเร็จในการ raid เลเวล สิบ Hell Mode Party Dungeon พวกเขาได้รับ Low Secret Silver อันดับ และชิ้นส่วน Mysterious Island Set Equipment อื่น ๆ มากมาย การเพิ่มความแกร่งของทีมให้เป็นระดับปาร์ตี้ผู้เชี่ยวชาญ บางคนกล่าวว่าหมาป่าสามหัว ปัจจุบันแข็งแกร่งกว่าแม้แต่สมาชิกชั้นยอดของ guild ชั้นหนึ่ง ข่าวลือนี้ทำให้ผู้เล่นอิสระหลายๆ คน ปรารถนา Basic Mana Armor Kit พวกเขาปรารถนาที่จะได้ Armor Kit และประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นอกจากผู้เล่นอิสระที่มุ่งเน้นไปที่ Basic Mana Armor Kit guild ต่างๆ ก็เริ่มดำเนินการ พวกเขาพยายามคิดหาทางติดต่อ BlackFlame พวกเขาต้องการซื้อ Armor Kit จำนวนมากจากเขาโดยตรง ท้ายที่สุดแล้ว หากพวกเขาสามารถติดตั้งสมาชิกทุกคนในทีมชั้นยอดของเขา โดย Basic Mana Armor Kit สาม อัน ความแข็งแกร่งของทีมจะขึ้นสู่ระดับที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในเวลานั้น การพิชิต ยี่สิบ คน Hell Mode ทีม dungeon จะไม่เป็นความฝันอีกต่อไป ถอยกลับมาหนึ่งก้าวแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเคลียร์ Hell Mode ได้ หากเขาสามารถจัดการเคลียร์ Hard Mode ได้ พวกเขายังสามารถเก็บเกี่ยวประโยชน์มากมาย ดังนั้นการได้รับ Basic Mana Armor Kit จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขา ดิดดิดสโนพี่ใช้ BlackFlame ออฟไลน์หรือเจ้าหยือรูถามด้วยความกังวล Gentle Snow พยักหน้า พูดอย่างขม ฉันประเมิน BlackFlame ต่ำเกินไปจริง ๆ เดิมฉันคิดว่าเขาจะประสบความพ่ายแพ้เล็กน้อย หลังจาก Dark Star เผย Advance ก้อนลับมีดและยาระดับกลาง อย่างไรก็ตาม ฉันไม่เคยจินตนาการว่าเขาจะเผยไพ่ใบเช่นนั้นทำให้ทุกคนประหลาด Gentle Snow เชื่อว่าเธอเข้าใจชายที่เรียกว่า BlackFlame เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ครั้งแล้วครั้งเล่า BlackFlame ยังคงเหนือความคาดหวังของเธอ มันเหมือนกับว่า BlackFlame ได้นำไพ่สองใบออกมา หนึ่งสีขาวและหนึ่งสีดำ บังคับให้คนอื่นเดาว่าเขาจะเผยไพ่ใบไหน ในที่สุด อย่างไรก็ตาม เขาได้ทำสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ด้วยการหยิบไพ่สีเทาออกมาทำให้ทุกคนประหลาด ค่ำคืนในอาณาจักรแห่ง เทพคือกลางวันในความเป็นจริง ในขณะนี้ซื่อเฟิงได้ออกจากเกมแล้วและเริ่มฝึกร่างกาย ดังนั้นเขาจึงไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ปัจจุบันในไวท์ริเวอร์ซิตี้เลย นับตั้งแต่ซื่อเฟิงย้ายไปอพาร์ตเมนต์ใหม่ สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากตื่นนอนทุกเช้าคือ ดื่มน้ำยาโภชนาการหนึ่งขวด จากนั้นเขาจะทำแบบฝึกหัดเสริมกล้ามเนื้อ ยี่สิบ ชุด แล้ววิ่งเช้า สิบ กิโลเมตร น้ำยาโภชนาการพิเศษตามที่คาดไว้ รูปร่างปัจจุบันของฉันควรอยู่ในระดับของสมาชิกธรรมดาของสมาคมต่อสู้ของโรงเรียน หลังจากจบการวิ่งเช้า ซื่อเฟิงประเมินคร่าวๆเกี่ยวกับสภาพร่างกายปัจจุบันของเขา อย่างไรก็ตาม หากเขาต้องการการประเมินที่แม่นยำกว่า เขาต้องทดสอบความสามารถของเขาในห้องฝึกที่เหมาะสม หลังจากการฝึกและเสริมสร้างร่างกายในไม่กี่วันที่ผ่านมา ซื่อเฟิงไม่อ่อนแอและผอมเหมือนที่เคยเป็น ปัจจุบันร่างกายของซื่อเฟิงแข็งแกร่งขึ้นมาก ให้ความรู้สึกเจือนเจื้อนว่าเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ตามปกติหลังจากทำกิจวัตรออกกำลังกายประจำวันเสร็จ ซื่อเฟิงไปเยี่ยมเวิร์กช็อปเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าการปรับปรุงปัจจุบัน เวิร์กช็อป Gaming ครอบครองชั้นสำนักงานทั้งหมดในขนาดเช่นนี้ ในอดีตแนวคิดเช่นนี้เป็นไปไม่ได้อย่างง่าย อย่างไรก็ตาม ไปพร้อมกับอิทธิพลที่เติบโตของอาณาจักรแห่งเทพ มันจะไม่แปลกแม้ว่าเวิร์กช็อป Gaming จะใช้อาคารสำนักงานทั้งหลัง ไม่ต้องพูดถึงชั้นเดียว ในอดีต เงาเป็นตัวอย่างหนึ่ง อย่างไรก็ตาม เงาในเวลานั้นมีสมาชิกมากมาย มันแม้แต่ก่อตั้งเมืองรัฐสิบแห่งใต้ชื่อของมัน มันเป็นเรื่องปกติที่จะมีเวิร์กช็อปใหญ่เช่นนี้ พี่เฟิง คุณมาแล้ว การปรับปรุงเวิร์กช็อปเสร็จแล้ว เราแค่รอสิ่งอำนวยความสะดวก Gaming ที่เราสั่งมาถึง แล้วเราจะติดตั้ง เราทำเสร็จ ในที่สุดเวิร์กช็อป Zero Wing ของเราจะเป็นรูปเป็นร่าง แบล็กกี้พูดอย่างตื่นเต้น ในเวลานั้น ผู้ที่เราสรรหาเข้า guild อาจเข้าร่วมโดยไม่ลังเลหลังจากเห็นเวิร์กช็อปของเรา เมื่อไม่กี่วันก่อน ซื่อเฟิงไปเยี่ยมหอพักของแบล็กกี้อย่างกระทันหัน เขาแจ้งแบล็กกี้ว่าเขาได้ซื้อเวิร์กช็อปในใจกลางเมืองแล้ว ในอนาคตแบล็กกี้จะไม่ต้องอาศัยอยู่ในหอพัก ถูกรบกวนโดยคนอื่น แบล็กกี้สามารถอาศัยอยู่ในเวิร์กช็อปและมุ่งเน้นที่การเล่นอาณาจักรแห่งเทพ ยิ่งไปกว่านั้น มีร้านอาหารชั้นสูงตั้งอยู่ชั้นใต้เวิร์กช็อป ศูนย์ฝึกอบรมบิ๊กดิปเปอร์ที่มีชื่อชั้นยังตั้งอยู่บนถนนข้างๆอาคารของพวกเขา เมื่อเปรียบเทียบกับการอาศัยอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย มันจะสบายกว่ามากสำหรับแบล็กกี้ที่อาศัยอยู่ในเวิร์กช็อป ในตอนแรก แบล็กกี้คิดว่าเวิร์กช็อปที่ซื่อเฟิงกล่าวถึง จะเป็นเพียงบ้าน ห้าสิบถึงหกสิบ ตารางเมตร แม้จะเป็นเช่นนั้น นั่นยังคงเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างสบายในการอยู่อาศัย อย่างไรก็ตาม เมื่อแบล็กกี้มาถึงชั้นอาคาร และค้นพบว่าชั้นทั้งหมดมีไว้สำหรับเวิร์กช็อปของพวกเขา แบล็กกี้เกือบจะเป็นลมจากความตกใจ ไม่นานหลังจากนั้น ความตกใจนั้นได้เปลี่ยนเป็นความสุขอย่างมาก ท้ายที่สุดแล้วเวิร์กช็อปใหญ่ของพวกเขายอดเยี่ยมกว่าของเงามาก ด้วยเวิร์กช็อปที่น่าตื่นเต้นเช่นนี้ พวกเขาจะต้องกังวลว่าพวกเขาไม่สามารถเหนือกว่าเงามีอนาคตหรือ อ๋อ ใช่ แบล็กกี้ เรื่องฝั่งของคุณเป็นยังไง พวกคุณต้องการเวลานานแค่ไหนก่อนจะออกจากที่นั่น ซื้อเฟิงถาม ถ้าหากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะกลับสู่เกม และพบกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ติดตามความตื่นเต้นต่อได้บทที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด การตื่นตัวของซื่อเฟิง ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไป